คุณมีลำโพง sub อยู่แล้ว แต่ไม่รู้สเปค ไม่รู้ค่าพารามิเตอร์ คุณจะทำอย่างไร ไปซื้อลำโพงใหม่ แล้วอยากจะตีตู้เอง แล้วเราจะหาค่าพารามิเตอร์ได้อย่างไร ร้านติดตั้งจะตีตู้สูตร จะหาค่าพารามิเตอร์ได้อย่างไร Woofer Tester 3 ช่วยคุณได้ ภายในชุดจะประกอบไปด้วยแผ่น CD โปรแกรม Woofer Tester ตัวฮาร์ดแวร์ resistor สำหรับ calibrate เครื่อง และเครื่องชั่งน้ำหนักแบบดิจิตอล อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำงานจะมีดินน้ำมัน ซึ่งเราใช้ขนาด 50 กรัม และ 100 กรัม ไม้บรรทัด ติดตั้งโดยการเสียบสาย USB เข้าไป สังเกตว่าจะมีไฟติดที่ตัวฮาร์ดแวร์ จากนั้นให้ทำการเชื่อมต่อสายเข้าไปที่ขั้วของลำโพง ให้สังเกตสีของขั้วลำโพงให้ดีด้วยห้ามผิดขั้วเด็ดขาด จากนั้นให้ทำการเปิดโปรแกรม Woofer Tester 3 ขึ้นมา แล้วเริ่มต้นด้วยการหาค่า Free Air Parameter ด้วยการกดที่ปุ่ม Free Air Parameter เราก็จะได้ค่าของ Parameter ขึ้นมา ต่อจากนั้นเราจะทำการหาค่า WAS เริ่มต้นด้วยการวัดค่า Precision Area ของลำโพง โดยวัดจากกึ่งกลางของ surround อีกด้านหนึ่ง ไปยังอีกด้านหนึ่ง เสร็จแล้วเราจะใช้ดินน้ำมันเพื่อวางลงไปตรงกลางกรวยลำโพงเพื่อถ่วงน้ำหนัก เริ่มต้นที่ 100 กรัม หากโปรแกรมฟ้องว่าการถ่วงน้ำหนักไม่พอ ให้เพิ่มน้ำหนักเข้าไปโดยเพิ่มทีละ 50 กรัม กลับมาที่โปรแกรมอีกครั้งหนึ่ง นำค่า Precision Area ที่เราวัดได้มากรอกลงไป พร้อมกับน้ำหนักของดินน้ำมันที่เราถ่วงไว้ ให้ทำการกดที่ WAS เราก็จะได้ค่าของ WAS และค่า SPL ของลำโพงออกมา เราสามารถตรวจสอบค่าพารามิเตอร์ทั้งหมดได้จาก Edit และให้เลื่อนไปที่ Driver Editor เราก็จะได้ค่า TS Parameter ทั้งหมด จุดเด่นของ Woofer Tester 3 ตัวนี้ก็คือเราเซฟ1ครั้ง เราจะได้ไฟล์ไปทั้งโปรเจกต์ เราไม่ต้องแยกเซฟเหมือนเช่น Woofer Tester 2 กรณีที่ต้องการนำไปใช้กับโปรแกรม Bass Box 4 ให้เลื่อนไปที่ไฟล์ จากนั้นก็เลื่อนมาเลือกที่ Export Impedance Data แล้วเลือกให้ Export เป็น CLIO Format File ซึ่งจะสามารถมาใช้ในการคำนวณหาปริมาตรตู้ในโปรแกรม Bass Box Pro ได้ต่อไป ถ้าท่านผู้ชมสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ อีเมล address Phansa007@gmail.com